ในทุกช่วงเวลาของชีวิต เราทุกคนต่างมีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน และบางครั้งคำตอบของใจ ก็ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าเล็กๆจากดวงชะตา นิยายดวงสิบสองนักษัตร เรื่องราวที่ผสานศาสตร์แห่งโชคชะตากับข้อคิดชีวิต เพื่อปลุกพลังในใจคุณ ไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหน เรื่องราวนี้อาจเป็นกำลังใจ ที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ มาเข้าสู่ปีนักษัตรปีแรกของคลิปนี้เลยนะคะ นั่นก็คือปีมะเมียค่ะ เราให้ชื่อตอนว่าความกล้าหาญในการก้าวเดิน ปีมะเมียม้าผู้เปี่ยมไปด้วยพลัง และความกล้าหาญ พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว และไม่เคยหยุดเดินไปข้างหน้า แม้เส้นทางจะขรุขระ และเต็มไปด้วยอุปสรรค ปีมะเมียก็เปรียบเสมือนนักรบ ผู้มีไฟในใจซื่อสัตย์เร่าร้อน ดั่งอาชาไนย องค์เทพผู้สถิตและคุ้มครองปีนี้ คือองค์กวนอู เทพแห่งคุณธรรมและความกล้าหาญ หากผู้ใดเกิดปีนี้ควรบูชาเทพกวนอู ก็เหมือนได้ขี่ม้าศึกในสนามชีวิต มีชัยเหนืออุปสรรค ปริม สาวปีมะเมีย นักกีฬาวิ่งระยะไกล ที่มีความฝันอยากคว้าเหรียญทองระดับชาติ แต่ช่วงนี้เธอกำลังเจออาการบาดเจ็บเรื้อรัง ทำให้ฝึกซ้อมได้ไม่เต็มที่ ปริมคิดในใจกับตัวเองว่า ถ้าฉันกลัวเจ็บ ฉันจะไม่มีวันถึงเส้นชัยได้เลย ปิมใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายอย่างหนัก แม้จะเจ็บปวดและท้อแท้หลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวหยุดเธอ โค้ชให้กำลังใจเธอตลอดเวลา ทุกก้าวที่เจ็บปวดคือก้าวที่ใกล้ฝันมากขึ้น ปริมยิ้ม หนูจะไม่หยุด ที่จะทำตามฝันค่ะ ถึงวันแข่งขัน ปิมยังเจ็บแต่ใจเธอแข็งแกร่ง เธอวิ่งด้วยพลัง และจิตที่ไม่ยอมแพ้ และแม้จะไม่ได้ที่หนึ่ง แต่เธอก็ได้ความภาคภูมิใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ ปริม พูดหลังวิ่งจบ ชัยชนะที่แท้จริงคือการไม่ยอมแพ้ให้กับตัวเอง ปีมะเมียนะคะ สอนให้รู้ว่าความกล้าหาญและความอดทนเป็นพลังที่ทำให้เราก้าวผ่านทุก ขวากหนาม แม้เส้นทางจะยากลำบากเพียงใด แต่ใจที่กล้าจะทำให้เราไปถึงฝันได้เสมอ ความกล้าหาญในการก้าวเดินคือพลังของหัวใจทำให้ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของปีมะเมียจบลงแล้วนะคะ ใช่กับลักษณะนิสัยของคุณหรือไม่คะ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะ แล้วเราไปต่อกันราศีต่อไปกันได้เลยค่ะ มาถึงปีมะแมนะคะ เราให้ชื่อตอนว่าความอ่อนโยนที่แฝงพลัง ปีมะแม แพะที่ดูนุ่มนวลและอ่อนโยน แต่ในความอ่อนโยนนี้กลับซ่อนพลังและความอดทนอย่างลึกซึ้ง พวกเขาใช้หัวใจที่เมตตาเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิต แพะเป็นเทพพุทธประจำปี พระอริยเมตไตรโพธิสัตว์ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า พระเมตไตรโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ที่เชื่อว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปในอนาคต ในวัดจีนหรือศาลเจ้าจีน มักมีรูปปั้นเทพเจ้าประจำปีนักษัตริย์ทั้งสิบสององค์ เรียกว่าไถซื่อเอียะ โดยปีมะแมจะเป็นเทพองค์หนึ่งคุ้มครองตามปีกำเนิดตามปฏิทินจีน แอนนา หญิงสาวปีมะแม นักจิตวิทยาที่มุ่งมั่นช่วยผู้คนให้ก้าวผ่านความเจ็บปวดในใจ แม้ตัวเองจะผ่านเรื่องราวยากลำบากมาก่อน แอนนาคิดในใจว่า ความอ่อนโยนไม่ใช่ว่าเราจะอ่อนแอ แต่มันคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดที่ช่วยเยียวยาใจคน วันหนึ่ง มีเคสคนไข้ที่ดูเหมือนไม่ยอมรับความช่วยเหลือ แต่แอนนาก็ไม่ยอมถอย ใช้ความแข็งใจและความเมตตาค่อยๆทำให้เขาเปิดใจ แอนนาพูดกับคนไข้ ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อฟังคุณเสมอ ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่จะเริ่มใหม่ แม้จะเหน็ดเหนื่อยและบางครั้งเจ็บปวด แอนนายังรู้สึกเต็มใจ และสงบใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คน และแบ่งปันความรักกับผู้อื่น แอนนาพูดกับเพื่อนว่า เมตตาคือพลังที่ไม่เคยหมด ยิ่งให้ยิ่งได้กลับคืน ปีมะแมสอนให้รู้ว่าความอ่อนโยนและความเมตตาไม่ใช่ความรู้สึกที่นุ่มนวล แต่คือพลังที่เข้มแข็งและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง ความอ่อนโยนที่แฝงพลังคือหัวใจของผู้ให้ที่แท้จริง เรื่องราวจบลงแล้วนะคะ ใครเกิดปีมะแม เป็นแบบนิยายเรื่องนี้หรือไม่คะ คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ไปพบกับปีต่อไปปีสุดท้ายของคลิปนี้กันได้เลยค่ะ มาถึงปีสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็คือปีวอกนั่นเองค่ะ เราให้ชื่อตอนว่าความเฉลียวฉลาดและความเป็นอิสระ ปีวอก ลิงชาญฉลาดและว่องไว พวกเขารักอิสระและการเรียนรู้ แม้บางครั้งจะเจอเรื่องป่วนและผิดพลาด แต่พวกเขาก็พร้อมลุกขึ้น และหาหนทางใหม่เสมอ ลิงเทพหรือพระโพธิสัตว์ประจำปีนะคะ ชาวจีนเรียกว่าไต่ซื่อจือผู่ซ่า เป็นหนึ่งในพระโพธิสัตว์สำคัญ ฝ่ายพุทธมหายานค่ะ อยู่เคียงข้างพระอมิตาพุทธ พร้อมกับพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ โดยท่านเป็นผู้มีปัญญาอันยิ่งใหญ่ และมีหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์โลกพ้นจากวัฏสงสาร ต้น ชายหนุ่มปีวอก นักออกแบบเว็บไซต์ที่มักจะมีไอเดียแปลกใหม่ แต่บางครั้งก็ชอบแก้ปัญหาด้วยวิธีแหวกแนว จนทีมงานของต้นถึงกับงง ต้นหัวเราะ <laughs> ลองดูสิไอเดียนี้อาจจะเจ๋งที่สุดเลยก็ได้ วันหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของต้นเกิดมีปัญหาพร้อมความใจร้อน และเขาไม่ตรวจสอบให้มันดี ทีมงานถึงกับเครียด แต่ต้นกลับไม่ท้อ ต้นพูดกับทีมงานว่า ผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันใหม่ด้วยไหวพริบที่ดีกว่า ต้นใช้เวลาศึกษาข้อมูลและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สุดท้ายโปรเจกต์ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเขาก็เติบโตขึ้นจากความผิดพลาดครั้งนั้น ต้นพูดกับเพื่อนๆเขาเสมอว่า ไหวพริบกับความอดทน คือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ ปีวอกสอนให้รู้ว่าความเฉลียวฉลาดและความกล้าคิดต่าง แม้บางครั้งจะพลาดพลั้ง แต่การเรียนรู้จะปรับตัว คือสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความเฉลียวฉลาดและเป็นอิสระคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยั่งยืน จบแล้วนะคะสำหรับปีวอกค่ะ ยังเหลืออีกสามปีนะคะ ก็รอรับฟังใน อี พี หน้าได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์